ผมสวัสดีครับ ปากำแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเนยกระพักนะครับ อ่าวันนี้พาทุกท่านมาที่บ้านสวนนะครับ พอดีจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ เก็บน้ำผึ้งนะครับ เก็บน้ำผึ้งโพงน้ำผึ้งโกนนะครับ ก็ ตอนนี้เก็บใกล้จะหมดแล้วนะครับ ต้องรีบเก็บก่อนที่ ฝน จะลงนะครับ ฝนจะมา ที่บ้านสวนนี่ก็ เข้าอยู่สี่รังนะครับ สี่รังด้วยกันนะครับ แต่บอกว่าจะเป็นจะได้พ่องนะครับ บางรังก็เข้าเมินนะครับ อาจจะว่าได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ วิธีการเก็บ น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งโกนนะครับ ของทาง ยานิสาฟาร์มผึ้งนะครับ ยานิสาฟาร์มนะครับ คือจื่อแบรนด์นะครับ ก็เป็นผึ้งโกนป่าธรรมชาตินะครับบัได้เลี้ยงนะครับ บัได้ให้น้ำตาลบัได้ให้อาหารบัได้ให้น้ำนะครับ คือ แป่งโกนให้เปิ่นอยู่นะครับ เข้าอยู่เสร็จแล้วถึงเวลาถึงฤดูกาลมาเขาก็เก็บเอาน้ำผึ้งนะครับ ที่ผมเลี้ยงนี่คือเป็นการ เป็นการเลี้ยงผึ้ง โกนป่านะในเชิงอนุรักษ์นะครับ เพราะว่า ช่วงเวลาที่เปิ่นมีไข่หรือว่ามีตัวอ่อนเขาจะมาเก็บนะครับ เขาจะรอจนกว่าฤดูกาลขยายรังนะครับ ขยายพันธุ์ ให้จบก่อนนะครับ ตอนนี้ตัวอ่อน จะมีมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เขาจะเก็บช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ก่อนที่ฝนจะตกนะครับ นะครับ นี่คือการ เลี้ยงผึ้งในเชิงอนุรักษ์นะครับ คือเขาจะมาเก็บตัวอ่อนนะครับคือคือเป็นขยายพันธุ์เต็มที่นะครับ พอหมดช่วงเวลาขยายพันธุ์แล้วเขาก็จะเก็บเอาน้ำผึ้งนะครับ ก็ เป็นจะได้นั่น เดี๋ยวให้ทุกท่านไปติดตามนะครับ จะได้รู้ว่า น้ำผึ้ง โกนป่าของทาง ในแบรนด์ของยานิสา ฟาร์มผึ้งนะครับ มันเป็นจะได้นะครับ ก็มีวิธีการเก็บวิธีการเอาจะได้นะครับคือคือ การเก็บแบบบ้านๆนะครับ ปกติ ผมไปเอาที่สวนนะครับสวนยางสวนปลายางนะครับยางพารานะครับ คือไปเอาคนเดียวนะครับบ่มี บ่มีโอกาสได้ทำ คลิปนะครับบ่มีโอกาสได้ตั้งกล้องถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ปีนี้นะครับ แต่ ตอนนี้มาบ้านสวนก็มาคนเดียวเหมือนกันนะครับ ก็จะพยายามตั้งกล้อง ตั้งกล้องไว้นะครับ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศในการ เก็บน้ำผึ้งนะครับ ให้ชมนะครับว่า ของเขาเป็นน้ำผึ้งแต่กอน้ำผึ้งป่ากอนะครับหรือว่าผสมนะครับหรือว่าเลี่ยงอาหารเลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงอะไรอย่างต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะเปิด รังให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นน้ำผึ้งจะใดน้ำผึ้งน้ำผึ้งจะปลาแต่หรือเปล่านะครับสำหรับท่านที่ อ่าบ่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมก็บ่ได้ดูความเตี้ยนะครับตั้งแต่เข้าเพิ่งเข้ามาอยู่ ก็ ละไว้เลยนะครับปล่อยเปิดหากินเองเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า ข้างในรัง จะเป็นจะได้นะครับจะมีน้ำผึ้งมากน้ำผึ้งน้อยลักษณะของในกันในรังจะเป็นจะได้ผ่องผึ้งนะครับ จะดุหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนแปลงร่างนะครับเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับผมเอานี่จะผมจะไปใจควันนะครับผมไม่ใจจะไปใจควันเลยผมจะใจผมจะใจชุดนะครับใส่ชุดเอาเอาแบบดิบๆเลยนะครับ จะลดการสูญเสียในการ เขาจะไปใจควันนะครับ ก็เอาแบบธรรมชาตินะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูก่อนว่ามันมีรังไหนเข้าห้องนะครับก็ นี่นะครับก็จะมีนี่รังหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นท่อปูนนะครับ นี่ นี่นะครับรังนี้ ท่อปูน นะครับ คือหลังคานี่มันโดนพายุนะครับพายุฤดูร้อนมันเลย ล่มทับลงนะครับไม่มันพวมันผุแล้วนะครับ ก็จำเป็นต้องเก็บนะครับหลังนี้นะครับ ปกติมันก็เป็นเป็นร่มเงาจะดีนะครับ หลังนี้หลังหนึ่งนะครับ นี่ครับสำหรับหลังนี้วางไม้นะครับยังบ่เข้าเตือนนะครับนี่ นะครับแต่หลังนั้น หลังนั้นเข้าแล้วนะครับ หลังนั้นเขาอยู่แล้วนะนี่ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับหลังนี้เขาอยู่แล้วนะครับ กับนี่อีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้มันหู้เป็นจะได้นะครับข้างในนะครับเพราะว่า หลังนี้เข้าเหมือนขนาดนะครับ นี่นะครับ อาจจะ บ่ได้น้ำหวาน หรือยังไงก็บ่ฮู้นะครับ ครับหลังนั้น นะครับหลังนั้นก็เข้าอยู่แล้วนะครับนี่นะ เดี๋ยวเขาจะเอา หลังหลังนี้ นะครับหลังข้างบนนี่นะครับ ข้างบนนี่แล้วก็ หลังที่ผมย้ายลงมานะครับหลังนี้ นะครับทั้งหมดสี่หลังนะครับเราจะเอาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นจะได้นั่นเดี๋ยวไปติดตามชมครับ ไปใส่ชุดพร้อมแล้วครับไป ตกลงมันจะไปหนึ่งตัว โอ้เต็มจริงๆครับ นี่นะครับ โอ้โห เต็มขนาดเลยครับ ดูดูข้างในนี่ครับ นี่ท่านดูดูนะครับนี่ นี่ครับเต็มขนาดนี้เลยนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแผนครับเดี๋ยว เอา นกโกนออกมาวางนอนลงแล้วก็ตัดนะครับ โอ้สวยมากครับ น้ำหวานสวยมาก ครับก็มีไข่อยู่บางส่วนนะครับ เนี่ย สวยงามมากนะครับ นี่ครับ นะครับทำการแยกไข่นะครับที่เหลือออกนะครับ ครับนี่เป็นน้ำผึ้งล้วนๆนะครับเนี่ย ที่โดนไหมอยู่ นี่ก็ปาดลงเลยนะครับ นี่ครับน้ำผึ้งสวยมากครับ ผึ้งแก่ สวยงามมากนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ไปปิดไว้อย่างเดิม อ่ะเสร็จสิ้นเป็นหนึ่งรังครับ